ข้อสิบห้า ถ้านักเรียนเดินทางไปเที่ยวภาคเหนือในระหว่างปิดภาคเรียน นักเรียนสามารถแวะเข้าชมเขื่อนใดได้บ้าง ข้อหนึ่ง เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนสิรินธร ข้อสอง เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนเจ้าพระยา ข้อสาม เขื่อนจุฬาภรณ์ เขื่อนบางลาง ข้อสี่ เขื่อนภูมิพล เขื่อนเศรษฐกิจ เอ้ย ขอโทษทีค่ะ เขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์นะคะ เขาถามนะ keyword คือคำว่าภาคเหนือ จริงๆข้อนี้มันถ้าน้องจะแปลโจทย์ให้สั้นอ่ะมันสั้นนิดเดียว คือโจทย์มันจะถามแค่ว่า เฮ้ย เขื่อนอะไรอยู่ในภาคเหนือบ้างแค่นั้นเองถูกไหม น้องก็เริ่มไล่เลย เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีแม่น้ำไหลผ่านค่อนข้างเยอะ และพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มเนี่ยทำให้เขื่อนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยเกือบทุกภูมิภาคเลยโดยเฉพาะภาคตะวันตก ซึ่งมีภูมิประเทศเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องในการสร้างเขื่อน เรามาเริ่มดูที่ข้อหนึ่ง เขื่อนอุบลรัตน์ ถามว่าถ้าพี่ต้องการไปเขื่อนอุบลรัตน์พี่ต้องไปที่จังหวัด ใช่ จังหวัดขอนแก่นถูกไหม ขอนแก่นนี่ภาคอะไรเนี่ย ขอนแก่นนี่ภาคอีสานถูกไหม ไม่ใช่ภาคเหนือเลย ฉะนั้นถ้าน้องไปเที่ยวภาคเหนือน้องจะได้เที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ไหม ไม่ได้เที่ยวนะ ข้อนี้ก็ผิด ส่วนอีกอันนึงคือเขื่อนที่ชื่อว่าเขื่อนสิรินธร เขื่อนสิรินธรนี้ก็อยู่ที่ภาคอีสานเหมือนกัน คืออยู่ที่จังหวัด อุบลราชธานี เพราะฉะนั้นจะได้เที่ยว จะได้เที่ยวเขื่อนในข้อหนึ่งต้องไปภาคอีสานเอง ทีนี้มาดูข้อสองบ้าง ข้อสองมีเขื่อนวชิราลงกรณ์ พี่ถามว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์อยู่ที่จังหวัดอะไร เขื่อนวชิราลงกรณ์อยู่ที่จังหวัด กาญจนบุรีถูกไหม แต่เขื่อนเจ้าพระยาล่ะ เขื่อนเจ้าพระยาก็อยู่ในเขตจังหวัด ชัยนาท ซึ่งกั้นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง ซึ่งทั้งอันสองอันนี้อยู่ในภาคกลางกับภาคตะวันออกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ้ยขอโทษทีอยู่ในภาคกลางกับภาคตะวันตก แต่ข้อนี้เขาพูดถึงภาคเหนือมีอะไรเป็นภาคเหนือบ้างไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดอีก ที่มาดูข้อสาม ข้อสามพี่ถามว่าถ้าน้องต้องการไปเที่ยวเขื่อนจุฬาภรณ์ น้องสามารถไปได้ที่จังหวัดอะไรเอ่ย เขื่อนจุฬาภรณ์เนี่ยอยู่ในจังหวัดชัยภูมิ แต่ถ้าพูดถึงเขื่อนบางลางล่ะ เขื่อนบางลางอยู่ที่จังหวัดยะลาเลยจริงป่ะอยู่ทางภาคใต้เลย แต่ชัยภูมิอยู่ในภาคอีสาน สองอันนี้เกี่ยวกับภาคเหนือบ้างป่ะ ไม่เกี่ยวเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องต้องการไปเที่ยวภาคเหนือน้องก็จะไม่ได้เที่ยวสองเขื่อนนี้ แต่เขื่อนที่อยู่ทางภาคเหนือชัดเจนมากเลยคือหนึ่ง เขื่อนภูมิพล น้องสามารถไปเที่ยวเขื่อนมิพลภูมิพลได้เพราะเขื่อนภูมิเขื่อนภูมิพลอยู่ในจังหวัด ตาก ซึ่งถือว่าอยู่ทางภาคเหนือแล้ว ส่วนเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็อยู่ทาง จังหวัดอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยถือว่าอยู่ในเขตของภาคเหนือทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะตรงกับช้อยข้อนี้นั่นเอง ที่เขาบอกว่าถ้าไปเที่ยวทางภาคเหนือเนี่ย จะแวะชมเขื่อนอะไรได้บ้างก็ต้องตอบข้อ สี่ เพราะเขื่อนภูมิพลอยู่ที่จังหวัดตาก เขื่อนอุตรดิตถ์อยู่ขอเขื่อนสิริกิติ์อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งอยู่ในภาคเหนือ ส่วนเขื่อนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนสิรินธร เขื่อนจุฬาภรณ์อยู่ที่ภาคอีสาน ถ้าเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยอยู่ในภาคตะวันตก ถ้าเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่จังหวัดพัทชัยนาทคือภาคกลาง และเขื่อนบางลางอยู่ที่จังหวัดยะลาเป็นภาคใต้ เพราะฉะนั้นถ้าน้องต้องการไปเที่ยวภาคเหนือน้องก็ไปได้แค่ข้อสี่นะ คือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์นั่นเองค่ะ